ตลาดรถยนต์เมษาเปิดไตรมาส สอง ยังชะลอตัว ยอดขายรวม ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ คัน ลดลง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นายสุภกร รัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย รายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชะลอตัวด้วยยอดขาย ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ คัน ลดลง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ตลาดรถยนต์นั่งมีปริมาณขาย สองหมื่นสองร้อยสาม คัน ลดลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่รถยนต์เพื่อการพาณิชย์มีปริมาณการขาย สามหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คัน ลดลง แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และรถกระบะขนาด หนึ่ง ตันในเซกเมนต์นี้จำนวน สองหมื่นหกพันแปดร้อยสิบแปด คัน ลดลงถึง ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ประเด็นหลักที่ทำให้ตลาดรถยนต์ในเดือนนี้ชะลอตัวอยู่ที่ตลาดรถกระบะขนาด หนึ่ง ตัน ซึ่งลดลงถึง ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นผลมาจากการชะลอการตัดสินใจซื้อของภาคธุรกิจ และภาคประชาชนในช่วงก่อนการเลือกตั้ง ประกอบกับการเติบโตของเศรษฐกิจหลังฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด ที่มียอดสั่งซื้อรถยนต์ทุกประเภทเข้ามาเป็นจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมา ตลาดรถยนต์ในเดือนพฤษภาคมมีแนวโน้มชะลอตัวต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากความผันผวนทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในช่วงของการเลือกตั้ง ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการชะลอการตัดสินใจซื้อ ซึ่งภาคประชาชนและภาคเอกชนต่างเฝ้ารอความชัดเจนในการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลต่อไป ปริมาณการจำหน่ายรถยนต์โดยรวมในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังนี้ อันดับที่หนึ่ง โตโยต้า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบห้า คัน ลดลง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งตลาด สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สอง อีซูซุ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบหก คัน ลดลง สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งตลาด ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับที่สาม Honda หกพันสี่ร้อยเก้า คัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งตลาด สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปริมาณการขายรวม ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ คัน ลดลง หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก โตโยต้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ